เดี๋ยวเราจะไปฉีดวัคซีน booster เข็มสามไฟเซอร์กันค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าปากทางสถานีกลางบางซื่อ ออกมาตั้งแต่เก้าโมงคือรถติดมาก คือตั้งใจว่าจะมาตั้งแต่เช้า เพราะว่าจะได้หาที่จอดรถได้ คือฟัง จากเล่าเขาฟังจากเขาเล่ามา เขาคือใครก็ไม่รู้บอกว่ายากมาก แบบบางคนใช่ป่ะ ให้แบบแม่อย่างเงี้ยขับรถมา บางคนเงี้ยให้แม่ขับรถมาใช่ป่ะ จนแบบ ลงไปฉีดเสร็จแล้วอะยังวนหาที่จอดรถไม่ได้ เราก็เลยแบบมาแต่เช้ามาก เก้าโมงนี่ก็ว่าเช้าแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะได้ที่จอดรถไหม เพราะเธอคือคนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน ยังรักเธอเหมือนเดิมทุกๆอย่าง ยังคง เดี๋ยวขอมีสมาธิในการขับรถก่อน โห
In two hundred meters, turn right.
In two hundred meter turn right ซึ่งติดอยู่ตรงเนี้ย มาประมาณสิบนาทีได้ แต่ว่าถ้าดูใน Google Map ถ้าเดินไปคือสองนาทีถึง <gasps> อ๋อ โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีกลางบางซื่ออืม โอ้รถคือติดมากค่ะที่จอดไม่ได้ แล้วส่วนตรงนี้คือรถเมล์ใดๆคืออยากขึ้นรถเมล์มาก เดินลงมาแล้วก็ เข้าได้เลยจ้า ก็ในส่วนของเฌอเป๊กนั้นก็ นั่งอยู่บนรถวนไป ค่ะ บอกเลยว่าวันเนี้ยสายมูมาก คือฉีดวัคซีนใช่ป่ะ เราก็ต้องต้องแบบมีเอฟเฟกต์อะไรใดๆก็แล้วแต่ คือจะบอกว่าสายมูที่แท้ทรู คือเรากลัวว่าเราดูข่าวแล้วก็แบบมีบางคนเสียชีวิตอะไรเงี้ยจากการบูสต์เข็มสามไฟเซอร์ คือเราก็รู้แหละว่าร่างกายแต่ละคนอ่ะ มันรับได้ไม่เท่ากัน เราก็กลัวไง เราไม่ได้อยากลงมาแจ็คพอตที่เรา เราก็เลยทำการ เราก็เลยทำการ มูเตลู สีเสื้อวันนี้วันที่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันจันทร์ เราก็เปิดดูเลยว่าสีไหนราบรื่น สีไหนราบรื่น ก็จะเป็น สีชมพู สีม่วง เราก็เลยใส่สีม่วงมาแฮะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรได้ไหม แต่อย่างน้อยเราก็แค่ใส่เสื้อเองอะ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรหรอก เราก็เลยแบบว่า <sighs> รอดปลอดภัย ขอให้รอดปลอดภัย จ้ะ ตอนนี้ก็ขับรถวนไป ซึ่ง เออ เราจะมาเล่าอาการเข็มสาม จากที่รู้จักหลายๆคนมานะคะ ก็คือ ก็คือ น้องที่อายุอะน้อยกว่าเป๊กใช่ไหม เขาจะมีอาการแบบใจสั่นกัน แล้วก็เพื่อนก็จะแบบไข้ขึ้น ไข้ขึ้นถึงสี่สิบเลย น้องฉีด Pfizer เข็มสอง บอกว่ามีอาการใจสั่น ใจสั่นตึบๆๆตลอดเวลาเหนื่อยง่าย แล้วน้องบอกว่า พี่ผมไม่ชอบเลย อาการ Pfizer อะ รู้สึกว่าอาการของแอสตราโอเคมากกว่า แค่แบบเป็นไข้แล้วก็หายแล้วก็โอเคแล้ว แต่พอเป็นใจสั่นก็ น้องบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลย เราก็กลัวเว้ย เราก็ แต่บางคนก็แบบไม่มีอาการอะไรเลยนะ แต่อาการที่เห็นได้ทุกคนก็คือหนักแขนมาก ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไร หนักแขนก็หนักแขน แต่อย่าเป็นอะไรก็พอ โอ้โห แล้วเราจะไปจอดตรงไหนเนี่ย ยังหาวี่แววที่จอดรถไม่เจอเลย อ่ะ ไหนๆก็โบะแป้งได้แล้ว แล้วก็ทำอะไรอีกดี รถติดยาวเป็นหางว่าวเด้อ จริงนะ คือแบบตอนนี้คือแบบเห็นรถเมล์แล้วแบบ ถ้านั่งรถเมล์มาป่านนี้น่าจะถึงแล้วเนาะ ชีวิตคนในกรุง อ่ะ อ่ะ ชีวิตในเมืองกรุงที่แท้ทรูค่ะ เอ่อ ถามพี่เขาดีกว่าว่าจอดไหนได้ จากที่เราเลี้ยว ที่เราคิดว่าเลี้ยวแล้วจอดได้ อ้าว เอ้ย ฉันกลับเอารถไปจอดที่บ้านแล้วนั่งแท็กซี่มาดีกว่าปะวะ พี่คะ ฉีดวัคซีนจอดตรงไหนได้เหรอคะ เลี้ยวขวา โอเค ได้ขอบคุณ เขาบอกว่าเลี้ยวขวาข้างหน้าขวาไหนวะ แต่งหน้าวนไป เนี่ยแหละ ใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ บอกเลยสถานการณ์รถติดแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากนะคะ ติดจนแบบ นี่คือสาวกรุงเทพที่แท้ทรูเติบโต ในกรุงเทพเกิดในกรุงเทพโตในกรุงเทพนั่งมาหมดแล้วรถเมล์รถสองแถวรถตู้ ศึกษาเส้นทางรถเมล์ search Google จุ๊ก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 ขึ้นรถเมล์นั่งรถลงเรือ อืม บอกเลย ตั้งแต่เริ่มขับรถบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายเยอะมาก ค่าน้ำมันนี่เบาๆไปเลยไอ้ที่จ่ายค่าน้ำมันเราคิดว่าก็เป็นค่ารถเมล์เหมือนที่เราเคยนั่งเมื่อก่อน ค่ารถเมล์ค่ารถตู้เราคิดว่าเนี่ยมันคือค่าน้ำมัน แต่ว่า ค่าทางด่วนคือ ราคาแรงมากปกติเรานั่งรถตู้ใช่เปล่าด่วนสามด่าน ไปอนุสาวรีย์เราก็จะแบบ เอ้ย รถตู้คือเขาก็จะหารค่าทางด่วนกันไงแบบคิดค่าทางด่วนเพิ่มห้าบาทนะคะสิบบาทนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือจ่ายเน็ตเน็ตคนเดียวเต็มเต็มกี่ด่านก็ อื้อฮือ ประเทศกรุงเทพ เออ นั่นแหละขับขับตามๆเข้าไป ชิดขวาอ่ะ ชิดขวา อืม ประเทศกรุงเทพแบงคอกค่ะ อันนี้คลิปนี้แบบเหมือนมาแบบบ่นๆ สรุปจะมาคุยเรื่องวัคซีนหรือว่าจะมาบ่น ประเทศกรุงเทพกันแน่ว่าทำไมรถมันติดจัง เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าก็ได้นะวันหลังอ่ะ อืม ไม่ต้องรับบัตรหรอ อ๋อ ดีจุง การขับรถของเรามีปัญหาที่ต้องแก้อีกก็คือ เราชอบลืมที่จอดรถ ว่าเราจอดรถไว้ตรงไหน เราก็เลยต้องถ่ายรูปไปทุกครั้งเลย เออเออเออ มืดมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นการขับที่ขับตามๆเขากันมานะคะ เขาขับไปทางไหนเราก็ขับไปบ้าง อ๋อ นั่นแหละ จอดตรงนี้แหละ โอ้ย ไปละค่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนต่อ อืม แค่ไปฉีดวัคซีนเราก็ต้องทำหน้าให้พร้อม ต้อนรับความเจ็บปวด ไม่รู้ใครจะขึ้นอะไรไหม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ใดๆก็งงคือเดินขึ้นมาแล้วตรงนี้ที่นี่ที่ไหนวะนี้ อ๋อ ใดๆก็คือต้องนั่งรถเมล์ไปฉีดเด้อ มาจอดรถแล้วคือนั่งรถเมล์ไปฉีดเลย
ติดต่อผู้บริหารครับป้ายเลขหนึ่งนะครับ ประตูไหนคนน้อยสามารถเข้าประตูนั้นได้นะประตูสองประตูสามนะครับสามารถเข้าได้หมดทุกประตูไม่แบ่งคนขานะครับ
เข็มสามอะค่ะตรงนี้เลยใช่ไหม ขอบคุณค่ะ โอ้ยคนโล่งมาก เดินเข้าได้เลย นี่ก็กรอกเหมือนที่เราเคยกรอกเลย เสร็จแล้ว นั่งพักแล้ว สามสิบ นาที คือไม่มีอาการใดๆ โอเค ตอนนี้ยังโอเค เรายังไหวอยู่ค่ะ กลับบ้านกัน ตอนนี้ประมาณ สี่ ชั่วโมงผ่านไป อาการเริ่มออกแล้ว เริ่มหนักแขน ขับรถ อันตรายมาก เข้าเกียร์แล้วรู้สึกว่าปวดแขนตลอดเวลาเลย ก็เลยแบบพยายามรีบขับกลับบ้านให้ไวที่สุด อาการหนัก หนักแขนมากๆเริ่มมาแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเป็นอะไรอีก อืม ตอนนี้เวลาบ่ายสอง ยังไม่มีอาการอะไร แต่เดี๋ยวเราจะมาเล่าตอนฉีดวัคซีน ก็คือ เรารู้สึกว่าฉีดไฟเซอร์ มันเจ็บมาก เราไม่รู้มันอยู่ที่คนฉีดหรือว่าตัววัคซีน มันฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนสอง step จึก จึก แล้วก็อ้อ อ้อ ขำมาก แล้วก็พี่คนที่ฉีดบอกว่า น้องคะ อันนี้ยังเบาๆ ถ้าไปฉีดโบท็อกซ์นี่น่าจะเจ็บกว่านี้นะ คิดซะว่าฝึกไว้แล้วกันเนาะ อืม คืออะไร เดี๋ยวมาดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น